สวัสดีครับ ก็พบกับช่อง Mr.timeza วันนี้เราก็จะมาเล่น Grow a Garden กันนะครับ พอดีตอนนี้พ่อกับแม่ผมนอนอยู่ ผมเลยต้องเสียงเบาหน่อยนะครับทุกคน ไปลุย ผมก็ไม่ค่อยรวยมาก รอให้มันถึง 2,500 ก่อน เดี๋ยวผมค่อยกด เฮ้ย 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 เปิดมาก็มีคนให้ของฟรีเลยอ่ะ ยังโหด โอ้ my god ผมเข้ามา มีคนให้เลยทุกคน ผมมีมูนเมลอนด้วยนะ เก็บของอะไรไม่รู้มั่วซั่วไปหมดเลย ทุกคน ใครที่รู้วิธีทำสูตรมูนเมลอนยักษ์อะ ช่วยบอกผมด้วยได้ปะ ผมยังทำไม่เป็นเลยอะ อยากได้มูนเมลอนลูกยักษ์เหมือนเขากันบ้างอะ มีแต่มูนเมลอนลูกเล็ก มีแต่คนทำมูนเมลอนลูกยักษ์ได้ ดีมากอะไรประมาณนี้ อยากได้ ไปวางเบสิกสปริงเกอร์ก่อน ผมเพิ่งซื้ออัปเดต ผมเพิ่งซื้อเองนะ เฮ้ย รีแลก รีแลกโตแล้ว ว้าว ว้าว อะไรอะคนนี้เขาจะให้ของอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย โหดเกิน เฮ้ย อาจจะพอแค่นี้แหละมั้ง มูเมลอน Advance ฟาร์มที่รีแลก ผมสงสัยนะว่าตัวเนี้ยมันจะราคากี่บาทกันเชียว อู้3,000เองเหรอเนี่ย คนว่าคุ้มปะแต่ก็น่าจะคุ้มนะ เพราะเราได้มาฟรี ก็เอ้ยจะขายเฮ้ยไปร้านซื้อเมล็ดเฉย เราไปเคช็อปกันดีกว่านะทุกคนเคช็อป ผมเห็นว่ามันเอ้ยอย่าบอกนะไอ้นี่อีกแล้ว อะไรเนี่ยทุกคน ให้แต่ของดีผมเลยอะ เขาคือใครอะ ตะกุดใจให้ก่อนนะ อุ้ย อุ้ย ผมมีไอดีสำรองไอดีสำรองผมมี3 ล้านกว่าเฮ้ย มีตังประมาณ6 ล้านไอดีนี้มีไป2 ล้าน ผมอยากจะไปลองของใหม่อะ ของเช็คราคา เขาบอกว่าของนะมันใช้เช็คราคาได้จริงหรือเปล่า ใช้ได้กี่ครั้งอะทุกคนเนี่ย แต่บทสต็อกเอื้อ ใครเข้า มากดติดตาม คลิปนี้นะครับ แล้วก็กดไลค์กดคอมเมนต์ ผมจะสุ่มเลือกผู้โชคดีหนึ่งคนสุ่มแจก แรคคูน ของแถมคือแมลงปอด้วยนะ ผมจะสุ่มแจกจริงๆนะทุกคนใครที่อยากได้ กดตามคลิปนี้ไว้กดไลค์ไว้ ส่วนคนที่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะทุกคนมีแจกทุกคลิปมีแจกทุกคลิป ใครที่ได้ผมจะทักแชทเข้าไป แจกแลกคูณแน่นอน คนนี้ก็ยังไม่หยุดมาให้ของผมเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยเอ้ย ไม่ได้จริงนะทุกคน ใครที่กดติดตามผมแล้วเจอผม ในเกมก็สามารถมา ขอและคูณได้นะผมมีและคูณมาแจก ให้สองท่านนะครับคนใครที่กดติดตาม คลิปนี้นะครับผมจะลงทุกช่องทางนะ TikTok Facebook YouTube จะสุ่มเลือกแค่2คนจาก3แอปเท่านั้น ทำให้มันสนุกสนุกนะจะได้ไม่ได้ง่ายนะครับ และคูณเนี่ยของดีแมลงปอก็ของดีนะครับบอกไว้ก่อน เอื้อ815โอ้ my god เนส
พ่วงโอเค
ใน iPad ผมก็มีมูลเมลอนนะ
หาย ผม
แล้วก็สุ่มแจกมูลเมลอนลูกใหญ่ด้วยลืมบอกไป
ดู โอเคโอเค
ให้ได้กดติดตามคลิปนี้ไว้
ลืมตาขึ้น
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับ
ลืมไว้ โอเค ออกแล้วขี้ตา
โอกาสดีๆมี
อันนี้ขี้ตารอขี้ยายเข้าตานะ
หนึ่งคลิป แจก เยอะมากนะครับหนึ่งคลิปเนี่ย ชอบอันนี้
ลูกไม่ยอมไปโรงเรียนลูกก็อยู่ที่บ้านลูกเยอะเลยตอนนี้ทุกคน
อยากรู้ราคาตัวนี้มากเลย โอ้โห500,000 กว่าบาท เฮ้ยแล้วรีแลกล่ะ อยากรู้รีแลกเหมือนกันจะได้ไม่ต้องไปขายขี้เกียจเก็บ ขายมันโตกว่าดีกว่า อุ้ยรีแลก ราคาดีราคาดี ลองดูมูลเมลอนหนึ่งอันสักหน่อย ผมเอาของไปขายทั้งหมดก่อนนะ อย่าลืมนะเคยได้กดเราคลิปนี้แจกและคูณของเท่นะครับ ไม่เกี่ยวของป้อมนี้ ของเท่นะ และคูณนะครับ เนี่ยแล้วก็มีร้านเติมแนะนำให้เติมนะครับร้าน ช็อปใหญ่เลยนะชื่อว่า Time Shop 009นะ ท่านช็อป009เติมได้เลย เติมแล้วคูณ1ตัวแจกให้ฟรีอีก1ตัวเป็นของแถมนะครับ โอ้โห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  โอ้ย อย่างไวโอ้ยแล้วต้นใหญ่ ต้นใหญ่ไหมเนี่ย มันผมเต็มไปด้วยอะไรไม่รู้นะ รีแลกอะไรมั้งเนี่ยเต็มเลย มะม่วงก็มีแต่ไม่มี moon mango นะผมไม่มี moon mango นี่โอ้ยเดี๋ยว ผมบลูเบอร์รี่ยักษ์ นี่มีอะไร ถามว่าปลูก tomato ไปทำไมมีตังค์เยอะแล้วผมปลูกไว้ทำกิจกรรม
เปิดให้เลย
summer นะครับนี่กิจกรรม summer ตรงกลางนี้ มีประโยชน์มากๆเลยนะ อยากส่องแล้วถ้าเราไปส่องราคาของคนอื่นได้ไหมอ่ะ ส่องราคาของคนอื่นถ้าเกิดได้นี่ฮาเลยนะเฮ้ย เอ้าส่องได้เหรอ
ไป
นี่ก็เสร็จดีครับ
ปิดให้เลยก่อน ป้าเปิดให้ปิดให้เลยก่อน
ขออนุญาตส่อง แต่ละคนแต่ละสวนได้โอ้ยแต่ผมอยากรู้ว่า บูมไม่ได้ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันราคากี่บาท
หนูจะพักนะลูกชาย อย่าให้ป้าต้องพูดบ่อย
เดี๋ยว ครับ ว้าว2 ล้าน
แล้วลูกๆหรือว่าพาไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราไม่ลดด้วย อ๋อเพิ่งมาลดเพิ่งลด นี่ลูกใหญ่ที่สุดลูกทีเด็ด ลูกนี้บอกเลยทีเด็ด3 ล้าน
แล้วนึงเดี๋ยวเปิดแสงให้พี่ทางก่อน
แต่ถ้าเป็นช็อกโกแลตโอ้ 4 ล้าน
ห้องมันได้ สว่าง
สุดท้าย
ไป
ตัวใจของเขาอู้ ทำไมเขามีแต่ของดีๆเลยอ่ะ
ค่อยๆเดิน เราเกงไปด้วย
ว้าวว้าวว้าวอันนี้ติดอะไรบ้างเนี่ย pepper โอ้ pepper ว้าว58 ล้านนะครับคน เฮ้ยแล้วอันนี้รีแลกยักษ์เหรอ รีแลกยักษ์รีแลกยักษ์อ้าว อยากได้มากเลยทุกคน ไม่ต้องยักษ์อย่างนี้ อยากได้มากเลยนะทุกคน เอาให้ไอดีเดี๋ยวผม กำลังอ่านไปสุดท้าย ผมชาร์จอยู่นะครับ ขอหน่อยเพื่อนเพื่อน เฮ้ยมีไข่บีเอ็กด้วย อุ้ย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  คุ้นๆน่ะเหมือนของเพื่อนผมเลยหรือเพื่อนผมมันเข้าอะ Candy Blossom ยัดยัก โอ้ กว่าพวกเราจะเจอของดีนี่มันยากนะครับทุกคน ไม่ใช่ง่ายนะ กว่าจะมาเจอของดีเนี่ย มันยากมาก ผมเข้าใจแหละมันยากมากเลยนะกว่าเราจะสุ่มได้แบบของดีๆอย่างต้องการอะไรแบบเงี้ยอยากรู้ว่าในสวนเพื่อนผมนะเดี๋ยวผมจะ หาก่อนหุ้ยแต่เมื่อกี้ Candy Blossom ใหญ่อะมันเหมือนของเพื่อนผมเลยอะ Candy Blossom ยักษ์เหมือนของเพื่อนผมมากเลยนะ มันชอบเอาอวดผม Copper น่าจะมีคนมีแล้วแหละแต่ ไม่รู้เป็นใครนะ มาตัดมาที่ garden นะครับ garden หนึ่งอันนี้เราใส่ไปสองอันนี้ใส่ไปสอง อันนี้ใส่ไปสอง พวก relax ใส่ไปหนึ่งไป พวก relax ใส่ไปหนึ่ง หวานเจี๊ยบ ผมชอบทำให้ผลมันยากนะครับ เดี๋ยวเอาไอดีสำรองของผม เข้าไปก่อน แป๊บนึงนะ อยากรู้ผลของในนี้มันยักษ์เท่าไหร่นะผมช่วยกันปลุกปั้นไอดีนั้นทุกคนอะไรอ่ะอู้ ขอ ขอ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  ขอขอได้ไหมขอได้ไหม ขอเถอะนะ สายขอของ เรามากวนผมทำไมอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยพอดี copper มีเหรอทุกคนโอ้ เดี๋ยวเราค่อยไปจอยอีกเซิร์ฟนึงแล้วกัน ผมจะไปจอยอีกไอดีนึง จอยแล้วจอยได้แล้วจอยได้แล้ว นี่ทุกคน อุ้ยติดทันนี่ก็ชาร์จอะไรด้วยเนี่ย ติดอะไรใหญ่ๆเลยเหรอวะ นี่ผมจะมาช่วยอันนี้ นี่แหละที่ผมต้องการนี่แหละที่ผมต้องการ เออมาแล้ว ของดิ้งเข้ามีของดิ้งเข้ามีของดิ้งเข้า มีของดิ้งเข้าเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปช่วยตรงนั้นหมดเลย ผมอาจจะมีครั้งอยู่ที่เกียร์ช็อปใช่ไหมทุกคนเพราะว่าผมกำลังบังคับอีกไอดีนึงอยู่ ไอดีนึงกำลัง ผมไม่ขาวกันนี่เลย กันนี่เลย ตรงนี้เลย ไม่ครับ นี่ของผมจะเล่น เบอร์4ก็ประมาณ4 หาดินของตัวเองก่อน เดี๋ยวผมจะไปช่วยวางนะครับทุกคน คนเดี๋ยวผมเอาไอดีนี้ออกเลยนะ อีกไอดีหนึ่งความจริงมันก็ออกไปแล้วนะครับ แต่ มันยังอยู่นะ ในจอเนี้ยมันยังอยู่นะครับ แต่ความจริงมันออกไปแล้ว เราไปเช็คไอดีของเราผมเลยกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ติดอะไรเนี่ย ไม่รู้จักอ่ะ อันนี้ติดฮันนี่กลาเซตของนันเนี่ยเห็นไหมผมบอกลงออกไปแล้ว เอ้ยโอ้โห มานอนตอนนี้นะครับ โอ้โห น่าเสียดาย ถ้าผมมีไอ้อะไรนะ มันกว่ามันจะมานอนอะทุกคน อู้น่าเสียใจเลยอะโอ้ไม่ โอ้เสียดาย โอกาสกว่ามันจะมานอนนะทุกคน โอกาสกว่ามันจะมานอนมันไม่ได้ง่ายนะ แมวเนี่ย เดี๋ยวเราหาจังหวะรอบหน้า อาจจะมีโอกาสหรือจังหวะอะไรดีๆที่มันเหมาะสมก็ได้ ไอ้เจ้าแมวนี่มันมานอนแล้วตอนนี้เนี่ย เดือดร้อนมากเลยทุกคน บ้านผมว่าบ้านใครร้อนผมบ้าง งั้นก็เอางี้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ เพื่อลุ้นรับเขาเรียกว่าอะไร พูดง่ายๆก็คือรอลุ้นรับ และคูณได้เลย แค่นี้นะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย